เขาทำอะไรกันอ่ะทั้งต้นเบสเอย่ารู้ปะ
อืมแต่ว่ามันเหมือนเป็นการอบรมของหมวดไหนสักหมวดหรือเปล่าแต่ว่าเราหิวข้าวแล้วอ่ะไปกันเถอะเราเห็นพวกแกอยู่ในห้องธรรมสถานอ่ะพวกแกเข้าไปทำอะไรกันอ่ะ
อืมช่วงเช้าอ่ะ
อ๋อ พอดีว่าที่โรงเรียนอ่ะเขามีการจัดโครงการอบรมสวดมนต์เพื่อพัฒนาปัญญา
อ๋อ
แล้วแบบว่าเป็นการน้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น สนใจปะ
เออแต่ว่า
รู้สึกว่ากิจกรรมนี้มันส่งผลดีอยู่นะ
อืมแต่พวกเราว่ามัน มันไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่อ่ะ
ทำไมหน้าดำคล้ำเครียดขนาดนี้โอ้ยดูหน้าแต่ละคนนี้ ไม่มีสง่าราศีเลยเป็นอะไรไหนเล่าให้ฟังสิ
ก็เขาเพิ่งสอบตกมาดิ
โห
คะแนนแบบโคตรแย่เขา
กอดก่อนนะ แล้วต้อยล่ะเรื่องเดียวกันไหม
เรารู้สึกกดดันมากเราต้องเป็นตัวแทนไปแข่งโครงงานระดับประเทศในแบบจะความหวังของโรงเรียนความหวังของจังหวัด
อ๋อ
เรารู้สึกกดดันอ่ะ
เข้าใจนะ แล้ว อย่างนี้สนใจมาเข้าร่วมโครงการอบรมสวดมนต์พัฒนาปัญญากับเขาป่ะเผื่อมันจะช่วยให้อะไรดีขึ้นอ่ะ
เป้าหมายสูงสุดของการสวดมนต์คือทำให้เกิดสมาธิ สติ ความสงบ และสิ่งที่ได้มาคือปัญญา โดยเรานำปัญญาหรือความรู้ไปพัฒนาในด้านต่างๆ จึงก่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม สังคมและบ้านเมือง
เออไปเป็นไงบ้างอ่ะหลังจากที่พวกเราไปสวดมนต์มา
เขารู้สึกว่าเขามีสมาธิมากขึ้นมีสติมากขึ้น
อืม เหมือนกัน
ก็การเรียนดีขึ้นด้วยแล้วต้อยล่ะ
รู้ไหมว่าเราไปแข่งโครงงานมาเราชนะเลิศได้แหละ
เฮ้ย สุดยอดไปเลย เนี่ยพอมาคิดดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าการสวดมนต์เนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันเราเยอะมากจริงนะ
ใช่เรารู้สึกว่าเราสวดมนต์มาเรารู้สึกว่าจิตใจเราสงบมาก
อ๋อ
แล้วปายล่ะรู้สึกไงบ้าง
เขารู้สึกว่าเขานิ่งขึ้นเรียนดีขึ้นแล้วก็ได้เกรด เอ ด้วย
อ๋อ
มันมีการสวดมนต์ในชีวิตประจำวันเราเยอะจริงๆนะต้อยคิดด้วยปะก็อย่างเช่น
การเข้าแถวสวดมนต์เคารพธงชาติของโรงเรียนสารคามพิทยาคม สาธุวันนี้ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆด้วยเถอะ การสอบครั้งนี้ขอให้หนูสิบสิบสิบเต็มเลยนะคะ ไม่เอาตกแล้วนะคะ สาธุ